สวัสดีค่ะพี่เทศ ค่ะพี่เทศ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
อ้าว
รบกวนสอบถามเรื่อง
อ่าเรื่อง
สัญญาเออ ค่ะหลายหลายคนบอกว่าเออทำไมไม่ต่อสัญญาเนี่ยค่ะเหตุผล
อะไรนะครับทำ
เรื่องสัญญาค่ะทำไมไม่ต่อสัญญาคะ
เอ่อทำไมไม่ต่อสัตว์คือ ตอนนี้ผมเอ่อก็เป็นนักแสดงอิสระครับผม
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ จริงๆสาเหตุก็คืออยากจะ จริงๆตัวผมเองอะมีความฝันเยอะแล้วก็อยากจะลองทำงานในหลายๆรูปแบบ ซึ่งเอ่อผมแล้วก็ประกบรู้สึกว่าการที่เราได้เอ่อเป็นนักแสดงอิสระมันก็จะทำให้เราได้เจอเอ่องานในหลายๆรูปแบบมากขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับความฝันของของผมแล้วก็ทีมของผมซึ่งเอ่อนั่นก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ที่ตัดสินใจ
จริงๆมันใช้กระบวนการในการตัดสินใจนานไหมกว่าเรา
นานก็นานครับผมนานมากๆนานมากๆเอ่อมันก็คือ มันเป็นเรื่องของส่วนตัวมันเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยครับระหว่างผมกับหลายๆคนซึ่ง เราก็ คิดก็คิดหนักครับผมคิดหนัก แต่แต่พอพอคิดไปเรื่อยๆก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกต้องสำหรับผมในในในตอนนี้
เห็นว่ามีพูดคุยกับผู้ใหญ่เขาก็
พูดคุยครับพูดคุยก็ก็คือพูดคุยกันเยอะเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆอย่างแรกผมอยากจะขอบคุณทางช่องสามมากๆแล้วก็ทางผู้ใหญ่ช่องสามมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีเขาคือมันก็ผมก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แหละอันนี้คือความจริงอะครับผม อืมแล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่เยอะแล้วก็ผมมั่นใจว่าทางผู้ใหญ่เข้าใจการตัดสินใจของผมแล้วผมก็ อ่า ผมก็เข้าใจการตัดสินใจของผู้ใหญ่ด้วยครับ
บอกว่าความสัมพันธ์กับนี้แปลว่าอะไรนะ
ก็ความสัมพันธ์กับผมกับเพื่อนๆในช่องด้วยครับผมแล้วก็
อ๋อความผูกพัน
ความผูกพันห่นูภาษาไทยอ่ะ
ใช ความผูกพัน relationship
อ่า
yeah yeah yeah
understand
อ่าความผูกพัน
ความผูกพัน
ใช่กับเพื่อนๆใน
อ๋ออ่าความผูกพัน
ค่ะ
เออ
ก็เลยอาจจะทำให้
ใช่
จริงๆมีคุยกับเพื่อนมาปรึกษาในแก๊ง
ตัดสินใจนาน
ในวังเราไหม
ถ้าเบอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้เอ้าก็ไม่ได้ปรึกษาครับผมคือมันก็ เอ่อ at the end of the day มันก็คือการตัดสินใจของผมนี่แหละแต่ว่าได้ได้คุยได้ เอ่มได้ ก็คุยแหละแต่แต่ไม่ได้ขอคำปรึกษาแค่แบบว่าแค่แบบว่าเหมือนบอกให้ทราบมากกว่า
แต่แค่รู้สึกไงว่าเราจากหลังจากที่จบ ซีรีส์ได้ละครแล้วมันก็เราก็กำลังมาด้วยแต่อยู่ดีเราก็ไม่ต่อสัญญาคนก็เลยตกใจ
อืมอืมอืมก็ก็ก็เข้าใจว่าทำไมคนถึงตกใจครับผมแต่ว่า ผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อรู้ว่าผมผมยังไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนครับผมผมก็ยังทำงานในวงการนี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อยากจะฝากผลงานของผมให้กับทุกคนเอ่อด้วยจริง
อืม
ประกอบกับมีละครเวทีกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ครับมีละครเวทีครับผมก็คือเอ่ออันธพาลสองสี่เก้าเก้าครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผม
อืม
มันก็เป็นเอ่อ มันก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมที่ทำแบบ จริงจังครับผมก็ก็ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
เห็นพี่บอยบอกว่าเราเข้าไป cast เองเลย
ใช่ครับเข้าไป cast เองเอ่อก็คือ เขาก็มีเอ่อ ถามมาว่าสนใจหรือเปล่าผมก็ก็ตอบว่าสนใจก็คือตามจริงเลยครับสนใจจริงๆแล้วก็ไป cast แบบปกติเลยครับผมก็คือเข้าไป cast ร้องเพลงแล้วก็ cast การแสดงเอ่อแล้วในสุดท้ายเขาเขาก็เลือกผมซึ่งผมก็ happy มากๆครับก็ก็ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเล่น
พี่บอยออกปากบอกว่าเขาทึ่งในความสามารถของเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ก็ขอบคุณมากๆครับพี่บอยแล้วก็ผมจะไม่ทำให้พี่บอยผิดหวังครับ
เอ่อเพราะหลายคนเลยมองว่าพอละครเวทีจบหลายคนนึกว่าเราจะไปเซ็น
ใช่กับพี่บอย
สังกัดพี่บอย
พี่บอยจีบเข้าสังกัดหรือเปล่า
โหก็ยังยังไม่ได้คุยถึงถึงถึงตรงนั้นครับผมก็ ก็จริงๆสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ผมก็ต้องไปซ้อมละครเวทีเหมือนกันครับคือชีวิตประจำวันของผมตอนนี้คือมันอยู่กับละครเวทีหมดเลยผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตเอ่อไกลขนาดนั้นก็ก็อยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยแหละ
อืม
ว่าสมมติว่าใครมีงานอะไร
พี่ก็ไม่มีอนาคต พี่ อนาคตมากตอนเนี้ย
ใครมีงานให้ผมก็ติดต่อได้เลยนะครับผมผมก็ก็พร้อมใช่ครับผมผมว่าเราก็ต้องเอาตัวเองรอดเนาะ
อันนี้คืออันนี้ฝากร้านอยู่เหรอ อ่ะ อ่ะ ไม่งั้นพี่ถามแล้วหลังจากละครเวทีเราจะเป็นนักแสดงอิสระต่อไปหรือว่าจะมีสังกัดเราตามความคิดเรา
ผมไม่มั่นใจเลยครับผมผมไม่มั่นใจจริงๆเอ่อแต่ที่รู้ก็คือตอนเนี้ยผมผมดีใจกับกับการตัดสินใจของผม ครับ
อืมเรามีความกังวลหรือมีความเก่งไหมกับความนักแสดงอิสระ
เอ่อก็มีจริงๆไม่ไม่ไม่ได้กังวลครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการที่เราอิสระเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อืม
ซึ่งสำหรับผมผมเห็นว่าผมยังใหม่อยู่ยังอายุน้อยอยู่ถึงแม้ว่าผมอาจจะเป็นรุ่นพี่ในวันนี้ เอ่อซึ่งคือครั้งแรกนะที่ผมเป็นรุ่นพี่อ่ะ
อ่า
เอ่อผมก็ยังอยากจะเอ่อมีมีมีความเสี่ยง
อ่า
อยู่
อืมอ่ะแล้วโปรเจกต์เรากับอุ้มอ่ะ
ครับ
ละครก่อนหน้านี้
ครับผมโอ้เรื่องนี้ก็ก็ผมผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องต้องถามผู้ผู้ใหญ่จริงๆครับผมเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
รอติดตามเนาะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมหรือว่ายังไง
ต้องรอติดตาม เอ่อยังไม่ได้เปิดกล่อง
อ่ะแล้วพอตอนพี่ขอโทษแล้วพอตอนเราออกมาเราได้คุยไหมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเข้าละเอียดจริงจังครับเพราะว่าเอ่อในช่วงนั้นช่องก็ก็เอ่อมีแผนของเขาผมก็มีแผนของผมก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยกันถึงถึง detail มากขนาดนั้นเอ่อแต่ว่าต้องต้องต้องไปถามทางผู้ใหญ่จริงๆครับผมผมผมก็รอรายละเอียดครับ
อืม แต่เราก็จะมีคิวก็คือถ้าเขาดิวมาว่าเฮ้ยมาโปรเจกต์
เราเออเราก็มา
ก็ก็ครับผมก็ก็มีมีเอ่อคุยไว้แต่ก็ต้องต้องรอดูว่าว่าโอกาสมันมาเมื่อไหร่แล้วก็คิวมันจะลงยังไงเป็นยังไงบ้างครับยังยังไม่มั่นใจไม่ได้ไม่ได้อยากจะ
เวลา
จะรับปากใช่
แต่ว่าอนาคตก็กลับมาร่วมงานกับช่องสามได้เหมือนเดิม
ได้ยินดีเลยครับผมยินดีเอ่อแล้วก็คุณคุณอุ้มอิสยาเนี่ยก็ก็อยู่ช่องสามก็ก็ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขนะครับ
อ่าพูดถึงอุ้มก็ให้กำลังใจอุ้มเยอะไหมคะการสูญเสีย
ก็โอ้โหให้ให้เยอะครับให้เยอะก็เขาสำหรับเขามัน มันหลายหลายอย่างเนาะที่ที่ติดติดกันครับผมซึ่ง ผมก็พยายามอยู่ข้างๆเขาก็ชวนเขาไปกินข้าวแล้วก็เอ่อประกบก็ก็ชวนเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ด้วยครับผมก็ก็พยายามอยู่กับเขาแล้วก็ ฝากฝากเขาไว้กับทุกคนด้วย <laughs> คือเขาก็ต้องการความความรักความความช่วยเหลือในในช่วงเวลานี้
มันยิ่งทำให้เราต้องสนิทมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะหรือว่า
<laughs> ก็ก็สนิทเหมือนเดิมครับผมสนิทเหมือนเดิมใช่แต่แต่ผมอยากจะขอทุกๆคนมามาคุยกันเรื่องสินค้านิดนึงไหม
เรื่องงาน อ๋ออ่ะสรุปก็คือว่าเดี๋ยวหนูจะถอดเสื้อ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะ
เอาดิเอาให้เหมือนในโฆษณานะ
อ่า มีไหม
เรา
summer summer จะมีแบบ
เราเป็นรุ่นพี่ต้องทำให้รุ่นน้องดูก่อนอ่ะ
ครูแจนครูโอ้เป็นรุ่นพี่ต้องถามพี่น้องรุ่นน้องดูเหรอ
อ่ะ ใช่น้องได้ทำตามแบบไงเพราะเราโฆษณาเรามาก่อน
ก็ประมาณนี้ครับเอาเบาๆนะครับเบาๆก็ได้กลิ่นไหมครับ
เออ ไม่ได้กิน
อ๋อไม่ได้กลิ่น
ไม่เห็นภาพ
แต่แต่หอมเนาะ
ไม่เอาอย่างนี้
หอมเนาะ
บอ body เราก็ดี six pack เราก็มีเราจะถ่ายเซ็กซี่ไหม
เออเอาเลยเออ
summer นี้อ่ะ
เออก็ครับผม
ถ่ายอ้าถ่ายพยักหน้าด้วย
รอดูครับรอดู
อืมมีแล้วถ่ายไป
อ๋อ
ผมก็มีในไอจีผมไม่เห็นกดไลค์
แล้ว
ไม่ไม่แบบเบื่อเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเงี้ยกดใจอยู่ค่ะคนอยู่
ไม่พี่เห็นในไอจีแต่พี่อยากเห็นด้วยตาทิตาเนื้อเนี่ย
อ๋อ
อ๋องั้นก็ไปดูอีกทีก็ได้ครับ
ไม่ไม่จะมีแผนนะคะถ่ายแบบ summer
summer นี่ summer นี่ ร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซัมเมอร์นี้ก็น่าจะร้อนครับเอ่อสงกรานต์ก็ร้อนครับผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแต่ก็น่าน่าจะร้อน
อ่ะขอฝากตามเนาะอ่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับฝากติดตามผลงานของผมไว้เอ่อล่าสุดก็จะมีสองเอ้ยอันธพาลสองสี่เก้าเก้าละครเวทีครับทางรักอะไรขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.